เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหลุดแล้วอ่ะ งานเข้า ตอนนี้ Samsung Galaxy Watch ของเรา ฝาหลังหลุดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สั่ง part มา ก็ลอง search หาดูนะคะว่ามีที่ไหนขายบ้าง มันก็จะมีเหมือนแผ่นกาวสองหน้า เรียกอะไรไม่รู้ กับฝาครอบหลังอันใหม่เผื่อของใครหายนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ชุดใหม่ของเขาเลย อันเก่าเราก็เก็บไว้นะคะ เก่าเราก็ยังเก็บไว้อยู่ ตอนแรกเราก็จะมาเช็ดให้สะอาดนะคะ เพราะว่าตอนหลุดมาตอนแรกมันก็จะมีคราบกาวที่ติดไว้กับนาฬิกา คู่นี้อันเก่าของเขานะคะ ก็เช็ดออกให้สะอาดทุกซอกทุกมุมนะคะ ค่อยๆเช็ดนะคะ ระวังน้ำเข้านะคะ <laughs> อย่าเอาน้ำไปถูนะคะ เราหรือว่าใครอยากไปเปลี่ยนกับที่ศูนย์ก็ได้นะคะ ประมาณ พันแปดร้อย หน่อยๆ รวมแวตนะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็ส่งไปทำที่ศูนย์ได้เลย เขาก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน มีเซตประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันก็จะรับมีรับประกันนู่นนี่นั่นพร้อมช่างผู้ชำนาญการเปลี่ยนให้เรานะคะ ประมาณ พันแปดร้อย หน่อยๆ ที่เราโทรไปเช็ค แต่อันนี้ขอลองค่ะ อยากลอง <laughs> ปิดเครื่องแล้วนะ แล้วก็แกะดู ดูนี่เขาให้กาวมาสองอันนะคะ กันพลาด หรือว่าหลุดอีก เก็บไว้ใช้ได้ เห็นคนที่เขาหลุดกันนะคะ พอเปลี่ยนมาประมาณปีกว่าๆหรือสองปีก็หลุดกันอีก เดี๋ยวเราจะต้องแกะตรงนี้ออกนะคะ ตึ๊ก เพื่อที่จะมาติดกับด้านนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาแปะ พอติดกันนะคะ เราก็ดึงอีกข้างนึงออก มันก็จะเหมือนกาวสองหน้าค่ะ แล้วก็มาแปะกับตรงนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราค่อยลอกไอ้นี่ออกด้วยนะ ต้องลอกออกด้วยนะ เขาจะมีแดงๆให้ลอกออก ตอนที่เราแกะที่อันเก่ามันหลุดนะคะ เราจะสังเกตว่าขอบขอบอ่ะ มันจะมีเหมือนวงคล้ายๆวงหนังยางค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นเนี่ยขอบอันเนี้ย เห็นปะสีดำๆ ตัวนี้น่าจะเป็นที่ไว้สำหรับกันน้ำเข้าอะค่ะ เราต้องลอกอันเก่าที่มันติดอยู่ในนี้ออกนะคะ ถ้ามันมีอะไรติดอยู่ เดี๋ยวเราแกะอันนี้เตรียมไว้ก่อนนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ เรารีบทำ เดี๋ยวฝุ่นเข้า แล้วก็ แล้วเราก็จะแกะสีแดง อันนี้ออก นะคะ แล้วก็ แกะมาแล้ว ก็อันนี้ นะคะ ติดเข้าไป สังเกต แล้วก็เอาด้านสีดำเมื่อกี้นี้นะคะ เมื่อกี้พลิกด้านสีดำนี้ค่ะ ติดเข้าไปทางนี้ มันจะตรงไหมเนี่ย เอาแล้ว เดี๋ยวขอหยุด เดี๋ยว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 ขอตั้งใจแป๊บนึง มันจะ ตรงไหมอะ มันมันเสียอะไรนะเนี่ย เดี๋ยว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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันหลุดแล้วอะ งานเข้า เดี๋ยวนะคะ ดีนะนี่เขาให้มาสองอันนะ มันจะพอดีไหมอะ มันน่าจะไม่พอดีอะ ติดยากอะ โอ้ my god มันไม่พอดีวงอะ ทำไงดีอะ เขาให้มาสองอันน่ะ ติดไปแล้วด้วย ติดไปก่อนแล้วกัน ใครมีตังค์ไม่อยากลองก็ไปทำที่ศูนย์นะคะ พันกว่าบาท พันแปด พันแปดกว่าๆ รวดเร็วทันใจ อันนี้เราต้องรอสั่งพาร์ทมาอีก แล้วก็ ต้องมาลองทำเอง <laughs> ซึ่งมัน มันไม่ตรงอ่ะ แล้วมัน มันไม่สามารถแกะออกมาใหม่ได้แล้วอะ แต่เขาให้มาอีกอันนึงแหละ สแปร์ เดี๋ยวถ้ามีปัญหาน้ำเข้าหรืออะไร เราก็ต้องหลีกเลี่ยงน้ำก่อนนะคะ <laughs> นี่ว่ามีปัญหาเราก็จะ ทำมันใหม่ โอ้ยมันไม่พอดีอ่ะ หน่อยมันจะมีแบบเบี้ยวออกมา มัวแต่ห่วงอัดคลิป <laughs> นะคะ เราก็เลย เกะกะตรงกล้องเป็นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำใหม่ดีๆครั้งหนึ่ง ตอนนี้รูดๆให้มันแน่นๆก่อน เศร้าอ่ะ เขาเรียกว่าค่าประสบการณ์ ต่อไปข้าพเจ้าจะรับเปลี่ยน <laughs> โหยมันเร่งยากมากเลยนะเมื่อกี้เนี้ย รีบไปหน่อย ไม่ได้แบบลองทาบดูอ่ะ เราแปะไปเลยอ่ะ อ่ะ เอาออก เป็นไงก็เป็นกัน คิดว่ารูดดีแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาออกนะคะ ตึ้ง ออกแล้ว แล้วเราก็เอาไปแปะ แปะแนวไหนเนี่ย เราจะแปะมุมไหนก็ได้นะคะ แปะลงไป นี่แหละ มันจะอยู่ไหมอะ เมื่อกี้ขอบมันเบี้ยวอะ มันเหมือนพวกโอลิงหรืออะไรเงี้ย มันเหมือนแบบหนังยางที่มันซีลตรงขอบไว้ดำๆเมื่อกี้อะค่ะ แล้วตรงกลางก็เป็นกาว ซึ่งมัน อืม น้ำมันจะเข้าไหมเนี่ย ถ้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์มันก็มีรับประกันนะคะ ตอนนี้เราก็หลีกเลี่ยงน้ำ Active สอง เนี่ยค่ะ เขาหลุดกันหลายคนเหมือนกันนะ แต่รุ่นใหม่ๆ เขาก็ว่ายังไม่มีเคสนี้กันเท่าไหร่ ไม่รู้ใครมีก็แชร์มานะคะ เปิดแล้วค่ะ เปิดติดแล้วนะคะ รุ่นนี้เลย ตืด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 แล้ว ตอนนี้เราก็ทำการชาร์จนะคะ ไม่ได้ที่ชาร์จมา แชร์ชาร์จกับโทรศัพท์ของ Samsung ด้วยกันอยู่นะคะ ก็ชาร์จเข้าแล้วนะคะ
ใช้ได้ปกติแล้วนะคะ